Play Store แล้วพิมพ์คำว่าแอปเป๋าตัง ค้นหาเป๋าตัง นี่ เห็นแล้วครับ อันนี้ก็ติดตั้ง เห็นบ่ เห็นบ่ ติดตั้งแอปนะครับ ขั้นตอนแรกติดตั้งแอป รอแป๊บนึงนะครับ ถือไว้ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ รอแป๊บนึง ตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะครับ แอปเป๋าตังกำลังโหลดอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเราโหลดมาแล้ว เราจะยืนยันตัวตนนะครับ ช้านิดนึง ซื้อหวยซื้อหยังบ่นี่ ซื้อลอตเตอรี่เทียบบ่
บ่ครับ ซื้อแต่
ได้บ่ทันอยู่ แต่บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อบ่
ส่วนมากสิซื้อแต่อัน
ว่าถ้าซื้อในแอปเป๋าตังนี่จะได้ 80 บาท
ซื้อแต่แอป
เอาเปิดครับ เปิดแอปเป๋าตังนะครับ วิธีการยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้มีแอปธนาคารอยู่บ่ มีแอปกรุงไทยบ่ กดคำว่าถัดไปครับ ถัดไป
มาส่องด้านนี้ก็ได้
แล้วก็
จะเอามาได้
บอกว่าให้ยืนยันนะ
โอ้ บอกว่าหล่น
ขั้นตอนของการยืนยันผ่านเป๋าตังครับ ถัดไปครับ ยินยอมครับ ยินยอม ถัดไป ยินยอม ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน จำได้ปะ บัตรประชาชนมาเบิ่งก็ได้ หรือว่าสั่งกับท้ายบัตรก็ได้
เอา ใส่บ่ถืก
ใส่บ่ถืก หรือว่าเอาบัตรประชาชนมาเบิ่งก็ได้ครับ
บัตรมา
เอามา
ให้ คือให้มันชัวร์เลย
พ่อถ่ายแจ้ง มันสว่างไหม มันบ่เห็น
อันนี้ก็ได้ ครับ
โอ้ สลับกัน
เอาของมันสีก่อนก็ได้ อันนี้โทรศัพท์ไผ
โทรศัพท์บ่
ไปไปแจ้งมาแล้ว ถือกันไหม อันนี้ หมายเลข
ศูนย์
หมายเลขโทร
อัด เอาโทรศัพท์แม่มาดูแม่จำบ่ได้
สต็อปไปก็ได้สต็อป
098
098
895 8736
ครับ
เสร็จแล้ว
ยืนยันถัดไป อันนี้มันก็จะมีข้อความเข้ามาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ ข้อความมาอย่าง บอกว่าไง แบบ ยืนยันตัวตนผู้จุบริการอ๋อ ตรงนี้ก็แสดงว่า ของเรายังไม่ได้ ลงทะเบียนใช้นะไม่มีตอนใช้นะ ขั้นตอนจะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับได้แอปมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ เราก็ยืนยันเสร็จแล้วนะครับ ก็ทีนี้เราก็จะ มี G Wallet นะครับให้ใช้เราก็ไปใช้ใน G Wallet นะครับแล้วก็ จะผูกบัญชีของธนาคารกรุงไทยกรุงไทยเน็กนะครับ เราก็กดไปกรุงไทยเน็กนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เชื่อมต่อบัญชีนะครับ ซึ่งก็จะขึ้นเมนูนะครับคนละครึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ กดลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ ก็จะสามารถใช้แอปคนละครึ่งได้ แล้วก็ลงทะเบียนได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอยืนยันตัวตนเนาะยืนยันสิทธิ์นะครับไปกดใช้ครับ